คิวทักทายแอปของนู้นด้วยความเป็นมิตร
ถ้ามันได้คำเป็นมิตรเหรอ
หยุดเลย กินข้าวยัง
ฮะ วูเมน ภูเยียง กินแล้ว
กินแล้ว
กิน ด้วย ได้ไหม
ยังไม่ได้กิน
กินอะไรคุณโพนะคุณจู
เกิน ยังไม่ได้กินนะ
ยังไม่ได้นอน
อะไรอะ
ไอ้เชี่ยเลยเนี่ย
เดี๋ยวไมโล ไม่ อะไรวะ
ไม่อยากคุยกับ
ไม่กินข้าวอะไรวะ
เออมันบอกพี่
เดี๋ยวไมโลไม่กิน
ไม่อยากคุยครับ
คืออะไรวะอันหลังอ่านว่า
อะไรอะไร เอออะไรอะไรพี่น้อยวะ
ไม่อยากคุยกับพวกปีหน่อยอ่ะ
อ๋อพวกพี่น้อย
เฮ้ยเกิน
อ๋อเด็กทางเซิร์ฟเวอร์
คิดถึงเซิร์ฟเวอร์ไทย
อ๋อคิดถึงเซิร์ฟเวอร์ไทย
Yeah
ว่าแอนดิฟไหม
อะไม่ต้องก็ได้นะ
ไม่ต้องอะไรหรอก กูยิงคีบคิวโคตรสวย
กินโยน
โอ้
เรียบร้อยไอ้กินโดนอากะ
เมื่อกี้กูอยู่หลังคีบนะทำไมกูโดนสกิลนะ
โอ้ซีดีเป็นทีเตอร์
ไม่บอก
เอ้ยอากะ
กินโตเด้งเลยสวยกิน อือหือ
อ้าวเฮ้ย ยิงไปทางได้ไงวะ
อุ้ยกดสเปลเลยเหรอ จริงไหน ได้เพื่อน You can do this
กูได้มันกูได้มัน รักได้รักได้ เกตคุกวัว
เฮ้ย
คิว
ชาโค
ชิบหายแล้ว ชา
หืมป้อมไปยิงนั่น รักสีอีกไหน
อ๋อตอนนี้เลยเหรอ
พี่ดอยพี่ดอยพี่ดอย
อืม
สี่ล่างสี่ล่างสี่
พี่ลอยพี่ลอย
กำลังไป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 
คำ
ล่างโดนล็อกเพื่อน nice
แล้วครบมา อ่ะฮะเอาได้ไปเดี๋ยวเอาเอาเอาอ้าวอ้าวหายตัวไปแล้วด้วยอ้าว
หลัง กินเชื่ออะไรกินไม่ได้ยิงกล่อง
อ้าว เพื่อนได้อยู่เพื่อน จิบหายกลางนะเคน กูตาย
Nice Swain What the fuck are you doing
โอ้ อยู่ข้างกูนี่
ที่มายังวะ
ลิซินจะแกงหลัง
มันจะมาเพื่อนมันจะมา ที่มันรอสวนไอ้เหี้ยเนี่ย คิวมีติ
ติดดิติดดิ
วันเดินตี ไม่โดนละ โคตรเจ๋งเลยเหี้ย
อีซินเตะไหมอีซินเตะไหม วับ
ฮะ
อีกไหนอีกไหนเออไม่ถึง สวยกิน
โอ้ตายอยู่ดีเหี้ยเสียสองสเปลเลย เอาดิถึงลาคีป คิว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ส้นตีนนี่ มึงเคียร์ขี้หมาบอกว่าแอมเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ต้องมาช่วยอะไรไอ้เหี้ยเราเก็บภาษีเลนกูไม่ได้หยี
อ่ะเก็บภาษีหมดอะไม่สนรู้ใครอะ กินอันติเพื่อน
ได้
สวยมาก
ให้คิวเลนกูมันก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอเค เอาทุกอย่างไอ้สัตว์
ซิดเอาหมดเลย เรียกได้ว่าแก๊งแบบเก็บภาษี ทั้งคีทั้งคน
เก็บภาษีสัตว์ไอ้เหี้ย
กินคีหมด อือ
หลังบ้านเหี้ย
เก็บเก็บของดีของดี
หลัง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 
เอ้ยมันเข้าแล้วเข้า
แย่ละ
ดอกไม้นี่เก็บได้เก็บครับของดีมาก
ใช่ของดี เหมือนมันมีต้นเล็กกับต้นใหญ่ด้วยนะต้นใหญ่จะให้EP เยอะกว่า
เอาแล้วก็ทิ้งกูเลยครับเอาเข้าไปแล้วเอาช่างแม่งไอ้สัตว์โง่เลยจู่ๆก็เข้าไปเอง
ไอ้ฟุกอยู่ปะเนี่ย
ไม่อยู่
เห็นไหมคิวมันหิวขนาดไหนไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ไปห้องน้ำ
หิวชิบหายสัตว์ เฮ้ยพี่ทอยมีคนที่หิวกว่าอีก
<laughs>
นั่นก็คือไอ้ทอยนั่นเอง กระโดดไปเลยทอย
ไม่นะ
คนที่หิวกว่าอีก
แม่งอยู่กันเพียบเลยที่
โอ้ไม่นะ
โดนติกูโดนติกูโดนติ
อือหือ กูเข้าต่อนะ
ไปเลยเพื่อน ไหวอยู่คุมอยู่
โอ้โหโดนรับหมดเลยไม่รักตัว
ฮะ
<laughs>
อืม
แต่ชาโคอยู่ล่างอะดิเพื่อน
ดักดีดักดีกินอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยกินโผล่มา
ไปแล้วไปแล้วโผล่ไปแล้ว
กิน ตีได้ไหมถ้าทำได้
ไม่มีกูไม่มี
อะไร ใส่ใส่ใส่ ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน
เอได้อยู่
อ้าวเราไม่กด skill ชาโคน่าจะมานะหรือเปล่าชา
มาจริง
กลางหาย
โคลองหนมา
มาจริงมาจริงมาจริง
กลางไปกลางไปกลางไปด้วยไม่ไปแล้ว
นี่อยู่ข้างหลังกูเลย <laughs> โดนสโลว์สองรอบแล้ว
เฮ้ยถ้าอัตราการเกิดเราก็ปลุกอัตราการมาตีแม่งเลย ชิ้น
ไปคิวไปอยู่ คมคม
โอ้โห ได้เพื่อน
อ้าว
โดตาก็โตโต
พี่เก ล
ข้างบนข้างบนบวกกินเมียติปะยัง
ยัง
เอาไอติดเลยได้ไอติดเลยอย่างงี้
ได้แล้ว
อ้าว วะ
มึงคิดมึงโดดข้ามในคนเดียวเหรอไอ้เหี้ย
พี่รอบทำอะไรอะ
กูก็โดดข้ามได้เหมือนกันไอ้น้อง
พี่รอบก็หิวเกิน
แต่เวลาเอาคืนแต่เวลาคืน
ป่ามันน่าจะมาปะ แต่เราต้องโซนมังกรอยู่ดีอะ
เฮ้ย
หึ
ป่ามันเกือบตาย แต่ผมเกือบตายไปกลับบ้านกัน
ได้เลย
ชิปหายละ เฮ้ยมาคอยไหมว่าโอเค เฮียเจ็บเลยกูงี้
โอ้ไม่นะ โอ้ตีหมดแย่ละโอเคได้อยู่
อ่ะ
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 จบแล้วเหรอ
ยอมแพ้
ยอมไปสิ
วะ วะ โอเค